เขาไม่ได้ร้องเพลง
เขาร้องเพลง
ฉันไม่เคยเห็นเขาร้องเพลง
ลุก เล่นคนเดียวดิเล่นไปเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วนี่รอกดอ่ะ
จริงจริงก็กูจะตอบจริงๆผมจะตอบจริง
ที่เหลือจับติ่งหูค่ะกูดูไม่ทันค่ะ หลังติดหลังพันติดพนักค่ะทุกคนหลังชิดนะคะ อ่ะขอคนละหนึ่งเสียง เออดีอ่ะนุกดิ เออมา เลิศไปพิมพ์ เริ่มเลยเนาะวันนี้กลับมาแล้วกับกระดิ่งวันนี้มีสองอันก็คือต้องแย่งกันแน่นอนเราเป็น challenge หนึ่งที่อันนี้เราทำตามแบบสนอง need แม็กกี้เลยนะ
อ๋อรู้เลยอะไรรู้เลย
นางบ่นนางขอเอาจริงคือนางแบบนางกดไม่ทันคนอื่นเขา ผิดค่ะ ป๊อปปองกูล แล้วก็มาอ้างคือเองไม่รู้กดไม่ทันคนอื่นแล้วก็มาอ้างว่าพี่ใบไม่อยากเล่นกับแขกรับเชิญเลยเนี่ยเราไม่กล้าไปแย่งเขากดกลับมาอีกครั้งนะคะกับท้าจับแกะ ครั้งแรกครั้งแรก
อันนี้ก็เล่นแค่แบบทีมล้วนครั้งแรก
ใช่ต้องบอกคนดูก่อนว่าแม็กกี้มาบอกพี่ใบทำไมเราไม่ทำท้าจับแกะเฉพาะทีมเราบ้างก็บอกว่ามีนี่ อี พี แรกใช่ไหมใครไม่เคยดูไปย้อนดูได้
ซึ่งนางไม่ได้เล่น
ซึ่งนางไม่ได้เล่นเพราะว่า
แบบบี้เอาเอามาไว้บน
เป็นผู้สมเฝ้าทรัพย์
วันนี้มันทำไมมันเนี่ย
นางไม่อยู่นางเลยไม่ได้เล่นแล้วนางก็แบบหนูไม่เคยเล่นกับคนในทีมอย่างเดียวเลยเล่นกับแขกตลอดแล้วไม่กล้าไปแย่งเขากด
เกรงใจพี่บางทีเราเห็นเราบางทีแขกเขาสู้กันจริงอ่ะ กดเลยค่ะ
แต่ถ้าถามว่าให้เราแย่งกดรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะคราวนี้ก็คือทำเพื่อนางเลย
โอเค
แล้วก็เป็นครั้งแรกของเมย์ด้วย
ใช่
เตือนไว้ก่อนเลยนะเมย์คนข้างๆคุณคือกดเร็วมาก
คนนู้น
แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปทวนกติกากันอีกรอบ
ค่ะ
กติกาท้าจับแกะแต่ละข้อจะมีชุดคำทั้งหมด ห้า คำ ที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลตามที่โจทย์กำหนดไว้ หลังจากได้ยินโจทย์ ผู้เล่นสามารถกดกระดิ่งเพื่อแย่งกันตอบคำตอบ ที่คิดว่าเป็นแกะดำหรือมีความแตกต่างจากข้ออื่นๆได้ แต่ละคนมีสิทธิ์ตอบได้หนึ่งครั้งในข้อนั้นๆ ถ้าตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนน และถ้าบอกเหตุผลได้ถูกต้องตรงกับโจทย์จะได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
ข้อแรกนะคะ ตั้งใจฟัง choice ให้ดีๆนะคะ แมกนัม ลาฟรุตต้า คาลิโป คอนเนโต เวียเนต้า
ว้าย ว้าย
เวเนต้าครับผม
เพราะว่า
คนละยี่ห้อครับคนละยี่ห้อกับวอลส์
ไม่ใช่วอลส์อ่ะ
ที่ผ่านมาคือวอลส์
โอเคตอบว่าเวียเนต้า
ครับผม
นะคะ
มากเลย
และ
มาก
เวียเนต้าเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ ค่ะ
พี่เมย์ก่อนก็ได้
มา
คอนเนตโต้ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นโคน
เป็นอันเดียวที่เป็น
โคน
และอันอื่น
เป็นเป็นเป็นแท่งมั้ง
เออแต่จริงนะ
โอเคตอบว่าคอนเนตโต้เพราะเป็นไอศครีมอันเดียวที่เป็นโคนนะคะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อันที่สองอ่ะ อันที่สองอันที่สองอะไรนะ ปุดปุดปุดต้อง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเขาพูดผิดก็ผิดอ่ะ คุณไม่จำ
หนูเชื่อ sense หนู หนูเปลี่ยนก็ได้ แมกนัมค่ะ แมกนัมเพราะว่ามันมีแบบว่าแบรนด์ของตัวเองด้วยในห้างที่แบบแยกมาขายในห้าง
อ่าอันนี้ก็เป็นไปได้
เลยตอบว่าแมกนัมเพราะมีแบรนด์แยกออกมาด้วยเป็นของ
ใช่ ใช่
ของตัวเองนะคะ และแมกนัมเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
น้องมีสิทธิ์ตอบไหมลาฟรุตต้าค่ะ เพราะว่าเป็นไอติมผลไม้ที่เหลือจะเป็นไอติมนม
โอเคค่ะ เลยตอบว่าเป็นลาฟรุต้าเพราะเป็นไอศครีมผลไม้อันเดียว ลาฟรุต้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ แต่เหตุผลผิดค่ะเราจะไล่จากคอนเนตโต้ข้อที่เมย์ตอบก่อนเวียเนต้ามันจะมาเป็นถาดแล้วก็หั่นเอาคือแต่ละอันอะลักษณะ
อ๋อไม่เหมือนกันเลย
ยกเว้นลาฟรุต้ากับแมกนัมที่จะเป็นแท่ง
โอเค
คำตอบคือลาฟรุต้าถูกต้อง
เหตุผลไม่ใช่หรอ
คือลาฟรุต้าเป็นไอศครีมอันเดียวที่มาจากเนสที่เหลือคือวอลทั้งหมด
อ๋อเหรอ ไม่รู้จักเวเนต้า
มันน่ากิน
เด็กๆอะในในในตู้อะมันมีแต่เราไม่เคยได้กินเพราะมันแพง
มาก ใช่
ไม่เคยได้ยินก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่
ไม่รู้จักนี่ไม่รู้จัก
โอเคแล้วข้อนี้นุกได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
แนะนำนะคะว่าให้คนอื่นเขาตอบไปก่อน
ข้อต่อไปนะคะเริ่มจะเข้าทางตู้ซ่อนหมีละหมากปริน นนทนนท์นิกกี้ณฉัตรซีศิวัฒน์และโต้งทูพี
นิกกี้ครับ
ตอบนิกกี้เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่งเลิกกับก้อย
เราคนอื่นเคยเป็นแฟนก้อยเหรอวะ ตอบว่านิกกี้ณฉัตรเพราะว่า
เพิ่งเลิกกับก้อย
อ่าอาจจะแบบเพิ่งจบความสัมพันธ์กับแฟนสาวไป
ใช่เพิ่งมีข่าว
แต่โต้งทูพีก็มีข่าวนะ
แต่ก่อนหน้านั้นไง
อ่า
อันนี้ทำไมยากจัง
เอาเป็นว่าเป็นคนที่มีข่าวอยู่ในขณะที่เรากำลังถ่ายทำอยู่
ใช่ครับ
เลยตอบว่านิกกี้ณฉัตรและนิกกี้ณฉัตรเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ใครวะ ใครวะ
สองคนนี้มึงกดพร้อมกันอีกแล้วมือจับติ่งหูสิคะจับสิคะหนึ่งสองสามค่ะสามค่ะแม็กกี้ค่ะ
ซีสิวัตรค่ะ
เพราะว่า
แต่งงานแล้วปะคะใช่ไหม
เป็นคนเดียวที่
เพราะว่าหมากกำลังจะแต่ง แต่ว่าซีแต่งแล้ว
เป็นคนเดียวที่
แต่งงาน
และ
ค่ะ
ซีศิวัตรเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ว้ายว้ายว้าย
พร้อมกันค่ะจับติ่งหูค่ะหนึ่งสองสามสองสาม
หมากปริญค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าหมากปริญไอ้นุกอะคือไม่ว่าคำตอบอะไรมึงจะตอบหมากปริญทุกอัน
พี่หมากค่ะ
ค่ะ
ผลก็คือเขาน่ารักที่สุดแล้วพี่จริง
แล้วคนอื่นไม่น่ารักตรงไหนว้ายคนนี้
หมากปริญสุภารัตน์
ยังไงนะ มันยังไงนะ
พี่หมากฉันชอบเขา
ไหน
ไม่สำหรับนุกอะพี่หมากน่ารักที่สุดแล้ว
โอเค นี่เหตุผลส่วนตัวสำหรับนุกและหมากปริญเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ฉันจะตอบหมากปริญ
อ่าเอจะตอบเหมือนกันเหตุผล
เหตุผลเหตุผล
เขาไม่ได้ร้องเพลง
เขาร้องเพลง
ฉันไม่เคยเห็นเขาร้องเพลง
หยุดเวลาหัวใจของเธอจะได้ไหม
ก็คือคำตอบหมากปริญถูกต้องแต่เหตุผลคือเป็นคนเดียวในห้า choice ที่เป็นคนภูมิลำเนาอยู่ภาคเหนือค่ะ ที่เป็นคนนนทนนท์ภูเก็ตนะคะนิกกี้ณฉัตรนครศรีธรรมราชซีศิวัฒน์สงขลาและต้นภูทีภูเก็ตเหมือนกันค่ะ
สาย
โอเค ข้อนี้นุกได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อต่อไปนะ
ค่ะ
โอเคเหมาะมากกับทั้งสี่คน
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิด
สี่คนไหนพี่
สี่คน
หนึ่งสองสามแล้วบีป่ะ
เรานี่แหละ เพราะว่าอยู่ในยุคที่ใกล้เคียงกัน
เออ
อ่าถ้าบีก็จะเด็กไปหน่อยเนาะต้องกลุ่มนี้
เก้าศูนย์แน่
ฟันดี้ฟันเดน
ฮะ
ราฟฟี่แนนซี่แซนแบงค์ลิฟออยกอล์ฟไมค์
ลิฟออยค่ะ
เพราะว่า
เขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันที่เหลือเป็นพี่น้องกันหมดเลย
เออ
เป็นศิลปินดูโอที่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันที่ไม่ได้เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
กันนอกนั้นเป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะคะและลิฟออยเป็นคำตอบที่
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ลุกเล่นคนเดียวดิเล่นไปเลย
ซึ่งเหตุผลถูกด้วย เพราะว่าเป็นศิลปินดูโอยุคนั้นเลย เก้าสิบ สองพัน
เออ
ฟันนี่ฝันเด่นฝาแฝดคันตามกันมาแน่นอน ราฟฟี่แนนซี่พี่น้องกัน
พี่น้อง
แซนแบงก์ก๊อฟไมค์เป็นพี่น้องกันทั้งสี่คนเลยแต่ว่าแยกกันออก
พี่น้องกัน
แล้วก็ลิฟออยไม่ได้เป็นพี่น้องกันนุกได้ไปสองคะแนนค่ะ
เอาไปยังตอบ
พอละพอละนี่ยังพอละเรื่องค่ายอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนกันเมื่อกี้ผมตอบ
นางบอกว่าพอแล้วด้วยนะ
เออวันนี้พอแล้วเดี๋ยวให้เขาเล่นกันไปเลย
วิเคราะห์ดีๆข้อต่อไปนะ
ค่ะ
มาคอนพัสเปลอตตี้โดเรมีแอลฟี่และปูไทยค่ะเมย์ค่ะ
เปโลตี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแท่ง
อ๋อเป็นลอตตี้จำได้แล้ว
ไม้มันมีไม้
มันมี
เป็นคนยึดติดกับรูปลักษณ์
คอนเนโต้เพราะว่าเป็นโคน
มีไม้แต่อันอื่นก็เป็นขนมอันเดียวที่มีไม้แต่อันอื่นไม่มี
ไม่มีไม้
ไม้ นะคะและเปโรตตี้เพราะมีไม้ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วนี่รอกดอ่ะ
เหตุผลที่มีแท่งอันนี้ไม่ใช่นะเหตุผลคือขนมชนิดอื่นยังผลิตและจำหน่ายอยู่แต่เปโรตี้ไม่ได้ผลิตและจำหน่ายในไทยแล้
อ๋อเหรอ
เราชอบ
เออเราชอบ
มาก
เราชอบตอนที่มันใกล้หมดแล้วเราต้องแคะออกจากไม้
แล้วก็ติดฟัน
เอาฟันแคะ
เราลิ้นเลียไอ้ตรงที่แบบมันเป็นตามรูปอ่ะ
ไม่แล้วเราจะเลือกลายสติกเกอร์บนข้างหน้า
ใช่
อ๋อเหรออ๋อนึกออกแล้วที่มันข้างล่างมันเป็นสแตมป์มานะที่มันเป็นรูปผัดนะ
คือไอ้ตรง
เลือกเปโรตี้เหรอ
ใช่ไอ้ตรงกลางอ่ะมันจะเป็นลายไม่เหมือนกันด้วยตรงกลางเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าสามารถจะเอาแบบไปสแตมป์ได้เป็นตัวสแตมป์
ใช่ เพิ่งรู้
ใช่โอเคข้อนี้เมย์ได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
มาละพี่เมย์มาละหนึ่ง
ข้อต่อไปนะคะมานะคะหลุยส์วิตตอง
ว้าว
ชาแนล ปราด้าคริสเตียนดิออร์และคริสเตียนลูบูแตง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมกดก่อนคริสเตียนลูบูแตง
เพราะว่า
ไม่ค่อยได้ยิน
มึงตอบ
จริงๆก็กูจะตอบจริงๆผมจะตอบจริงๆเพราะว่าถ้าไม่งั้นผมก็ไม่ได้กดเพราะที่ที่เหลือผมเคยได้ยินหมด
เลยตอบว่าคริสเตียนลูบูแตง
ใช่
เพราะว่าเป็นแบรนด์เดียวที่เราไม่รู้จัก
ใช่ครับ
นะคะโอเคและคริสเตียนลูบูแตงเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เอาได้ตอบคริสเตียนลูบูแตงอะไร
ขอตอบชาแนลไปก่อน
เพราะว่า
ขอตอบชาแนลไปก่อน
เพราะว่า
เพราะว่ามันเขาไม่ได้อยู่ในเครือเดียวกันกับพวก Dior แล้วก็หลุยหรือเปล่า แต่หนูก็ไม่แน่ใจปาด้าว่ะ เออแต่ขอตอบชาแนลไปก่อน เพราะว่าอยู่คนละบริษัท
และชาแนลเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อะไรดีอ่ะ
เหลืออะไร เหลืออะไรลองทวน
หลุยส์วิตองค่ะ
ตอบว่าหลุยส์วิตตองเพราะว่า
เรื่องประเทศละกัน เพราะว่ามันน่าจะผลิตอีกอีกอีกประเทศหนึ่งแบบบางงานมันจะผลิตที่ฝรั่งเศสใช่ปะอีกอันหนึ่งก็จะไปผลิตที่อิตาลีอย่างเงี้ย
และหลุยส์วิตตองเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
อ่ะรู้แล้วเอ้ยไม่ไม่รู้หรอกแต่ว่าเดานะ น่าจะเหตุผลเดียวกับแม็กกี้งั้นตอบพราด้าละกัน
ตอบพราด้าเพราะว่า
พราด้าน่าจะอิตาลีป่ะนอกนั้นเป็นฝรั่งเศสป่ะ
เลย นี่มึงถามทำไมตอบนะ
ตอบแบบตอบแบบถาม
เออ
อันนี้เดาจากแบบวิธีออกเสียงใดๆภาษาอะไรอย่างเงี้ยเออก็คิดว่าอันอื่นน่าจะเป็นฝรั่งเศสแต่ว่าพราด้าน่าจะเป็นอิตาลี
อิตาลีนะเลยตอบว่าพราด้าและพราด้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะเหตุผลถูกด้วยใช่เพราะว่าลุยส์วิตตองนะคะชาแนล
เออ
คริสเตียนดิออร์และคริสเตียนลูบูแตงลูบูแตงนะคะ
ต้องรู้นะ
โรบิแตง
ลูบูแตงนะคะไม่ใช่ลาบูตองนะคะ อันนี้มาจากฝรั่งเศสนะคะ และปราด้ามีต้นกำเนิดที่มิลานประเทศอิตาลี
หมอมิลานโนอ่ะ
ไม่ใช่ไทยอ่ะ
มัน
พารา
พารามิลานโน
เฮเฮ
เมย์ได้ไปสองคะแนนค่ โอเค ข้อต่อไปนะคะ Kingsman
โอ้โหพี่
Home Alone About Time Harry Potter และ Notting Hill ค่ะ
ค่ายหนังแล้วแหละอย่างเงี้ย
ยิมค่ะ
อ่า Kingsman
เพราะว่า
น่าจะมีภาคน้อยกว่าอื่นๆ เพราะที่เหลือๆมันภาคหลายมันมีหลายภาค
อ่าเลยตอบว่า Kingsman น่าจะมีภาคต่อน้อยกว่าเรื่องอื่น ๆ นะคะ
ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เป็นไง เป็นไง
นี่ค่ะ
เดานะเดาเลย Home Alone
อ่า เพราะว่า
เป็นหนังอเมริกันป่ะอันอื่นน่าจะเป็นอังกฤษ
โอ้ยเหตุผลเดียวกันเลย
เออว่า
ใช่เหตุผล
ตอบว่า
เออว่า
เพราะเป็นเรื่องเดียวที่เป็นอเมริกา
โอ้ยเหตุผลเดียวกันเลย
เออว่าเออว่า
เพราะเป็นเรื่อง
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
อื่นเป็นอังกฤษนะคะ และ Home Alone เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ใช่เลย
ใช่ เพราะว่า Kingsman Notting Hill About Time Harry Potter คือ
Harry Potter เป็นของอังกฤษ
setting คืออังกฤษหมดเลยเนาะในขณะที่ Home Alone setting คืออเมริกาค่ะ
เก่งเก่ง
คือข้อนี้เมย์ได้ไปสองคะแนนค่ะ โอเคและข้อสุดท้ายนะคะ Apple
ฮะ
Apple
อ๋อโอเคโอเคโอเค
Banana Orange Strawberry และ Blackberry
ผมตอบ Blackberry
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีพิน
โอเคอันอื่นไม่มีพิน
โอเค มีพิน
ใช่ เอ้า จริงเปล่า
จริง
ไม่เคยใช้เหรอ
อันอื่นไม่มีพินเนาะ
จริง
และ Blackberry
ได้
เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ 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 ที่เหลือจับติ่งหูค่ะ กูดูไม่ทันค่ะ
Hello, it's me.
หลังติดหลังพันติดพนักค่ะทุกคน หลังชิดนะคะ นับหนึ่ง นับสามค่ะสามค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอันอื่นอะสตรอเบอรี่มันเป็นแค่ผลไม้ใช่ไหมอันอื่นก็ชื่อผลไม้ แต่ว่ามันเป็นสินค้าแบบดิจิตอลสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ด้วย เป็นเออเป็นไอทีด้วย เพราะ Apple ก็โทรศัพท์ใดๆอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็ banana ก็เป็นสินค้าไอที Orange ตอนแรกนึกไม่ออกแล้วก็นึกไปถึงเมื่อก่อนอะใช่ True เมื่อก่อนชื่อ Orange แล้วก็อันสุดท้าย BlackBerry ก็เป็นโทรศัพท์
อ่าเลยตอบว่า strawberry เพราะไม่เกี่ยวข้องกับสินค้าไอที
ใช่
นะและ strawberry เป็นคำตอบที่
มาก่อน มึงต้องลุกกับกู ให้เขาเล่นกันสองคน
เขายังไม่เฉลยเลยแป๊บนึง
strawberry เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ไม่เล่นเลย ไม่เคยได้คะแนนเลย
นั่งค่ะนั่ง ซึ่งอันนี้เหตุผลถูกต้องนะคะ คือสตรอเบอรี่อาจจะมีในประเทศอื่น แต่ในประเทศที่เข้ามาในประเทศไทย
อืม
ไม่ได้เป็นเกี่ยวข้องกับไอทีถ้าสมมติว่ามีการจัดตั้งจดทะเบียนเป็นบริษัทสตรอเบอรี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเงี้ยอ่ะบอกบอกแล้วกันแต่เท่าที่แบบแพร่หลายนะคนรู้จักใช้กันในวงกว้างในประเทศไทยอ่ะตอนนี้หาข้อมูลไม่เจอ
อ๋อ ใช่
Apple ก็คือตระกูลไอทั้งหลายที่เราใช้อยู่ที่เรารู้จักอยู่แล้ว Banana นี้เป็นแบรนด์คนไทยเนาะเออ
ร้านสีเหลืองร้านสีเหลือง
ร้านสีเหลืองเลย Orange ก็เป็นเครือข่าย
อ่า
โทรคมนาคมที่มาจากประเทศฝรั่งเศสนะแล้วตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็น True นะคะ แล้วก็ BlackBerry อันนี้เราก็คือเคยแลกพิน
ถูกต้อง
กันมาก่อน
เราก็ต้องกดปิ้ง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 
โอเค แล้วข้อนี้นุกได้ไปทั้งหมด สองคะแนนค่ะ
ตอบได้ทุกข้อ
เข้าร่วมแต่ไม่เข้ารอบมีอยู่จริงถามความรู้สึกคนนี้หน่อย เราทำ challenge นี้เพื่อ
เพื่อเขาเลย
คนนี้เราเราทำคลิปนี้เพื่อคนนี้เลย
อีกี้ว่าไง
ลึกๆอะเสียใจอยู่แล้วเสียดายเราก็แบบพูด
มันไม่ข้อไหนที่เสียดายบ้างอะเอาข้อไหนที่แบบเรารู้จริงแล้วเราตอบไม่ทัน
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงเออไม่มีว่ะ
นี่
หรือว่าอะไรวะ
นี่คริสเตียนลาบูลาบู
ลูบูแตง
ลูบูแตงห้องกบปุ๊บเมื่อกี้
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ผิดค่ะ
อะไรดีอ่ะ
พอพี่เอ็มตอบเสร็จปุ๊บผิด
ไม่รู้จะกดอะไรต่อนุกเป็นยังไงบ้าง challenge นี้ อี พี นี้ อี พี นี้
อี พี นี้สนุกดีพี่ได้เห็นพี่แม็กแบบ เอออย่างเงี้ย
เออได้แกล้งเขาใช่ไหม
เออแล้วเป็นครั้งแรกที่ชีปังมากนะเขามาครั้งเดียวครั้งเดียว
มึงเขามีความรู้เปรียบเทียบพวกเราไม่ได้
เฮ้ยใช้คำว่าพวกเราได้ไง
สนุกมันได้วิเคราะห์ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ไอ้
เออแต่กดทันหรือเปล่าอีกเรื่อง
ผมสนุกที่สุดเลยนะฮะ ผมก็แค่รู้สึกว่าเราตอบไว
ได้กดเราก็พอใจ
เอามาเล่นอีก ผมอยากมันนั่งตรงนี้นั่นแหละ
เรายังอยู่นะ ก็อยากจะให้แบบว่า เออ มาดูกันเยอะๆ กดไลค์กดแชร์หน่อย
กดแรกกดใช้
ที่สำคัญกด
กระดิ่ง
subscribe
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไฟดวงมันปีนี้มัน
ดวงนะเป็น
เป็นเรื่องดวง
ดวง
ถ้าอยากให้พี่มีเงินไปจ่ายเงินเดือนทุกคนอยู่ก็ช่วยแบบกลับมาดูกันหน่อยเนาะ
ใช่
โอเคครับผม
เฟอร์นิเจอร์หายแล้ว เริ่มขายทยอยขาย
ขายแล้ว
ฝาบ้านจะไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยว อี พี หน้าไม่เห็นต้นไม้ข้างหลังแล้วนะ ไม่มีละ
ทยอยขาย
ไม่มีหรือว่ากระดิ่งอาจจะเหลืออันเดียว
อ่ะเราห้องเริ่มมืดลงเรื่อยๆ
ไม่เพราะว่าไม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ
เนี่ยล่าสุดอะไฟสีฟ้าสีชมพูอะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วขายขายหมด
เออ